คลิปนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับวิดีโอนะครับ อันนี้ตัวอย่างของอาจารย์ครับ เป็นวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็มันจะรองรับ FLV MP4 แล้วก็ SWF นะครับ มาเรื่องที่แผ่นงานของเราครับ ปรับมุมมองนี้เป็นสัก 50% เพื่อง่ายต่อการทำงานนะครับ ไปที่ Timeline เปลี่ยนชื่อ layer นี้เป็น Stage นะครับ จากนั้นคลิก New Layer ตั้งชื่อ New Layer นี้ว่า BG นะครับ จากนั้นไปที่ไฟล์ครับ Import Import to Library ครับ ให้เราเข้าไปเลือก Background ที่เราอยากจะให้เอามาเป็นพื้นหลังนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าเพื่อนๆต้องการ Background แบบไหนนะครับ ผมเลือกอันนี้แล้วกันครับ ดับเบิลคลิก มันก็จะมาโผล่ที่ Library ของเรานะครับ เราก็ลากมันมาเลยครับ มาที่กลางจอ จะเห็นว่าขนาดมันเล็กมากครับ เราก็ไปขยายมันที่ Property ครับ เลือกไซส์เป็น 1280 ครับ แล้วก็ 752 x 0 y 0 นะครับ เพื่อให้มันอยู่กึ่งกลาง จากนั้นสร้าง layer ใหม่ครับ layer นี้เราจะให้ชื่อว่าหัวเรื่องนะครับ ไปที่เครื่องมือ Rectangle Tool นะครับ เพื่อที่เราจะสร้างสี่เหลี่ยมหัวเรื่องของเรานี่เอง ลากครับ กดค้างแล้วลากมา จากนั้นไปที่ Text Tool ครับ เพื่อที่เราจะได้ใส่ข้อความลงไปครับ เลือกฟอนต์ตรงนี้ครับ ไม่ติด โอเคครับ เลือกฟอนต์ที่เราชอบครับ ผมเอานี้แล้วกันฮะ ปรับขนาดให้มันใหญ่สักหน่อยครับ แล้วก็เลือกสี โอเคครับ ตรงนี้ผมจะเขียนว่าวิดีโอแนะนำสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจแล้วกันครับ พิมพ์เสร็จแล้วก็คลิกที่ Selection Tool ครับ เพื่อมาขยับให้ข้อความของเรานั้น ไปอยู่ตรงกึ่งกลางของหัวเรื่องครับ จากนั้นไปที่หน้าตัวอย่างของอาจารย์ครับ 04 ก๊อปอันไหนมาก็เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MP4 FLV หรือว่า SWF นะครับ ก๊อปอันไหนก็เหมือนกัน เปลี่ยนแค่โค้ดตอนท้ายอย่างเดียวนะครับ คลิกขวา Copy ครับ ไปที่เพจของเรา เอามาวางที่กลางจอเลยครับ อย่าลืมเปลี่ยน Instant Name ให้มันด้วยนะครับ หรือใครไม่อยากเปลี่ยนก็ได้ครับ ใช้ชื่อเดิมของที่อาจารย์ตั้งไว้ให้แล้วก็ได้ แต่อันนี้ผมขอเปลี่ยนเป็น MC Video 01 นะครับ ว่าผมจะได้จำได้ จากนั้นเราก็ไปหาไฟล์วิดีโอของเราครับ เอามาไว้ในโฟลเดอร์ Asset นะครับ โอเคพับไปก่อนครับ วิดีโอของผมก็คืออันนี้ครับ Copy แล้วก็เปิดโฟลเดอร์ของ Asset นะครับ Asset อันนี้นะครับ เข้าไปเลยครับ แล้วก็วางวิดีโอไว้ ของผมเป็นไฟล์ mp4 นะครับ ชื่อ Business Computer นะครับจำชื่อไว้ด้วย พับไปครับ แล้วก็เข้าไปที่งานของเราครับ ไปที่หน้า 04 เพจตัวอย่างของอาจารย์นะครับ ไปที่โค้ด แล้วก็คลิกที่เฟรมที่ 1 กด F9 ครับ เพื่อไปก๊อปโค้ดของอาจารย์เองครับ เลือกอันไหนก็ได้ครับ สุดท้ายก็ไปเปลี่ยนแค่ .mp4 เท่านั้นครับ กลับมาที่แผ่นงานของเราคลิก New Layer ครับทำให้ layer นี้ไปอยู่ข้างบนนะครับ เปลี่ยนชื่อมันว่าโค้ด คลิกที่เฟรมที่ 1 กด F9 เพื่อเข้าไปใส่โค้ดครับ เอาโค้ดไปวาง นี้แล้วก็เปลี่ยนตรง Instant Name ครับ เมื่อกี้ของผมเป็น MC Video 01 ตรงนี้เปลี่ยนเป็น Business Computer นะครับ .mp4 ส่วนเพื่อนๆ ชื่อวิดีโอเป็นอะไรก็เปลี่ยนตามชื่อวิดีโอของตัวเองนะครับ .mp4 หรือว่า flv อย่างนี้ของผมเป็น .mp4 นะครับ ผมขาดเลข 4 ตัวหนึ่งครับ โอเค ครบแล้ว ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นชื่อที่เราต้องการนำเสนอครับ ของผมขอเปลี่ยนเป็นคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับแล้วกันครับ ส่วนตัวเลขตรงนี้เป็นความใหญ่ของวิดีโอนะครับ ส่วน Tool ตรงนี้ก็ปล่อยมันไปครับ ปิดเลย จากนั้นเซฟหนึ่งครั้งครับ โดยการกด Ctrl และ S ครับ ลองรันดูโดยการกด Ctrl Enter ครับ ไม่เห็นครับ เพราะว่าไฟล์น่าจะใหญ่มาก ลองเลื่อนขึ้นไปข้างบนก่อนครับ เซฟหนึ่งครั้งครับ แล้วก็รันอีกทีหนึ่งโอเคครับ ถ้าทางขนาดของวิดีโอมันจะใหญ่มากไปครับ เราต้องกลับไปแก้โค้ด คลิกที่เฟรม1ของ layer โค้ดครับ แล้วกด F9 เข้าไป เปลี่ยนเป็นสัก 0.5 แล้วกันครับ ปิดไปครับ แล้วลองเซฟอีกครั้งหนึ่ง รันอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคได้แล้วครับ ลองเปิดดู โอเคใช้ได้ครับ ตรงนี้เราจะไม่เห็นชื่อแล้วก็เวลา เราจะต้องกลับไปแก้ที่ตัว symbol นะครับ คลิก Library ครับ หาตัวที่ชื่อ SYM Video ครับ อันนี้ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ symbol ของมันครับ ให้สังเกตซ้ายบนครับว่าเราเข้า symbol มาหรือยัง ต่อไปดับเบิลคลิกที่นี่ครับ ดับเบิลคลิกอีกทีให้มันเป็นรูปแบบของ text ครับ ให้เราสามารถคุมดำมันได้ จากนั้นไปที่ Property เลือก Embed ครับ ติ๊กถูกที่ uppercase lowercase numeral punctuation แล้วก็ไทยนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับ เซฟหนึ่งครั้งครับ ออกไปด้วยการกด C1 ลองรันดูครับ ชื่อของวิดีโอแล้วก็เวลานั้นก็มาแล้วครับ ลองกดดู